เขาถามว่า เราขอมาอัฟ ในภาพรวม พ้นการติดฮักกุลอาดัมไหม อ่าพี่น้องฟังนะครับ เขาถามว่าเราขอมาอัฟ ในภาพรวม พ้น การติดฮักกุลอาดัมไหมยังไงครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตัสวีรมัสอะละให้ ต่อหน้าคนเยอะๆจะในมัสยิดหรือบนเวทีหรือตรงไหนก็ตามแหละ พี่น้อง ถ้าผมเนี่ย อ่า ทำผิดกับผู้ใดขอมาอัฟซอฮิดดันบาติน กับสิ่งที่เมื่อคืนเราไปขโมยวัวในกอมาสองตัว ขายแล้ว อ่าได้สี่หมื่นขายถูกๆอ่า เดือนที่แล้ว ขโมยแพะของนายงอคอกหนึ่ง สิบตัวขายแล้วเหมือนกัน นักติดฮักกุลอาดัมทั้งสองกรณี แต่เราขึ้นเวทีพี่น้องถ้าผมผิดกับใครมาอัฟซอฮิดดันบาติน ถ้าว่าผลไหมฮักกุลอาดัมนี่ ไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นเด็ดขาด อ่า นั้นเขาเรียกว่าขอมาอัพในภาพรวมเพื่อมารยาท เข้าใจนะฮะ อ่าเล่นถ้าสมมุติว่าในอิสลามเรานั้นมีด้วยแบบนี้ถ้าขอภาพรวม อ่า พ้นฮักกุลอาดัมทีนี้ปล้นได้ทุกวันทีนี้ อ่าพอพอเดือนบวช เอาละ อ่าพรุ่งนี้จะรายอขอมาอัพในเฟซทีนี้ <laughs> อ่าทีนี้ไม่ติดเลยฮักกุลอาดัมมันไม่ใช่อย่างนั้น ต้องไปหาเจ้าของวัว ผมขโมยวัวตนแล้วนะ อ่าผมจะมาเจรจามาขอชดใช้ เพราะผมก็กลัวตายกลัวบาปเหมือนกันกลัวนรกเหมือนกัน ตนจะเอาเท่าไหร่ อ่า ก็ว่าตามราคาความเป็นจริง เราจะลดข่มเหงเขา ของของเขาจริงๆตัวสามหมื่นสองตัวหกหมื่น แต่เราไปขอพกปืนมาตั้งด้วย ถ้ามึงว่าแพงกูยิงมึงนะไม่ได้นะ อ่าต้องตรงไปตรงมา หรือเจ้าของวัว ยกอัปเกรดราคาตัวเองมันก็ไม่ได้ก็ตรงไปตรงมาวัวตัวสามหมื่น ให้เพื่อนจ่ายก็สามหมื่นนั่นแหละ อย่ามาให้เพื่อนจ่ายตัวละแสน ไม่ได้ อ่าในศาสนารักษาซึ่งความเป็นธรรม เข้าใจนะครับ นั่นแหละเมื่อเราจ่ายเสร็จสรรพเรียบร้อยนั่นแหละต่อเราเตาบัต ถ้าไม่จ่ายไม่คืนเขา คุณเตาบัตต่อคุณร้อง น้ำตาเป็นสายเลือด ก็ไม่มีผล เข้าใจนะ เช่นกันที่ไปขโมย อ่า แพะของนายงอหมดคอกก็ต้องไปหานายงอ ว่าเนี่ยเดือนที่แล้วที่ต้นอ่าไปแจ้งนายว่าใครขโมยเนี่ยนะไปแจ้งกำนันว่าแพะหายนะไปแจ้งผู้ใหญ่ว่าแพะหายคอกหนึ่งสิบตัว ผมอะไรคนขโมยวันนี้ที่ผมมาเนี่ยผมจะมาขอมาอัพมาจ่ายค่าแพะ อ่าแพะราคาเท่าไหร่ก็จ่ายตามราคานั้นจริงๆ เข้าใจนะครับนั่นแหละต่อทำการเตาบะฮ์ ไม่ใช่ขึ้นเวทีพี่น้องมาอาบทุกคนซอเฮดบาเตแล้วก็หมด อ่าฮักกุลอาดัมไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เข้าใจนะครับ นี่แหละรายการตอบกระจ่างท่านถามผมตอบท่านถามตรงผมก็ตอบจริง ผมตอบไม่เอาใจท่าน และผมตอบก็ไม่ได้เกรงใจท่านนะ อ่า ตอบกันตรงไปตรงมา นบีเราสอนศาสนาแบบเหลี่ยมหรือไง ไม่ได้เหลี่ยม อ่า ซอฮาบะห์สอนศาสนาบอกศาสนาแบบเหลี่ยมหรือไงก็ไม่ได้เหลี่ยมเหมือนกัน อ่า โต๊ะครูเราสอนศาสนาแบบเหลี่ยมหรือไง ไม่ได้เหลี่ยมอ้าวแล้วเราเอาเอาความเหลี่ยมมาจากไหนอะเนี่ย ใช่ไหมล่ะ คุณฉลาดคุณไปเหลี่ยมเรื่องอื่นอย่ามาฉลาดมาเหลี่ยมฮุกมอัลลอฮ์ อ่าอย่านะครับ ฮุกมของอัลลอฮ์ต่อคุณจะดีกรี ไอ คิว ระดับโลกก็ตาม คุณก็ไม่สามารถจะลบล้างฮุกมอัลลอฮ์ได้ นั่นจำให้ดีนะครับ อ่าฮุกมอัลลอฮ์มาอย่างไรอุลามะฟันธงชี้ชัดสกายนาแบบไหนนั่นแหละสิ่งที่เราเราต้องยึด เราจะไปเติมเองก็ไม่ได้ไปลดก็ไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราขี้เกียจทำแต่ฮุกมนั้นเราก็ต้องยอมรับ ไม่ใช่ว่าพอพอไม่ทำเป็นอีกฮุกมหนึ่งพอทำก็เป็นอีกฮุกมหนึ่งอืมมันไม่ใช่ อ่ากินเหล้าฮารามตามใจใครกินฮารามทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าคนอื่นกินฮารามพอเรากินไม่ฮารามเราแค่มักรุฮ์ใช่ไหม ฮารามทั้งนั้นแหละ นี่คือหลักศาสนาบอกอย่างนี้ ทิ้งละหมาดฮารามไม่ใช่คนอื่นทิ้งฮารามเราทิ้งไม่ฮารามไม่ใช่เหมือนกันใครใครทิ้ง ใช่ไหมล่ะ อ่า <coughs> เนี่ยพอเวลาพูดเราต้องตามนบีตามนบีทางที่นบีตรงไปตรงมาแต่คนที่ว่าตามนบีตามนบีเนี่ยเนี่ย แรงกว่าลูกบวบเลย เหลี่ยมรอบด้าน เกณฑ์ไหมลูกบวบ อ่า มันก็ทรงกลมแต่มันมีเหลี่ยม อ่า บางคนเรียกทรงเหลี่ยม อย่าเป็นนักวิชาการลูกบวบ เหลี่ยมรอบด้านอย่านะครับ อ่ ตรงไปตรงมา